ก็สวัสดีค่ะ ก็ตอนนี้ทีน่ากับฟรังก์กำลังนั่งรอเครื่องบินนะคะ บินกลับไทย ก็เนี่ย ตอนนี้พวกเราอยู่ที่อัมสเตอร์ดัมนะคะ นี่มี ก็ข้างนอกก็มืดแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวจะถ่ายบรรยากาศบนเครื่องบินมาให้ดูกันนะคะ แล้วคือเราเนี่ยได้อัปเกรดที่นั่งด้วยค่ะ จากที่นั่งธรรมดาเป็นคอมฟอร์ตนะคะ กัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่า มันดีกว่าที่นั่งปกติทั่วไปยังไงกันเนาะ
Cabin crew, take your seats.
ตอนนี้เรามานั่ง เรามาถึงเมืองไทยกันแล้วนะคะ ตอนนี้มาต่อแถวค่ะ เพื่อยื่นเอกสารนะคะ เข้าประเทศนะคะ นี่ ก็พวกเราก็ต้องจัดเตรียมเอกสารให้ครบนะคะ ในขั้นตอนนี้ค่ะ ก็คนเยอะเลย ก็เจ้าหน้าที่สแกน คิว อาร์ Code นะคะ ก็ตรวจสอบเอกสารทุกอย่างเรียบร้อยดี ก็เดี๋ยวเราเดินไปรับกระเป๋ากันค่ะ ก็นี่เรารับกระเป๋าเรียบร้อยกันแล้วนะคะ เดี๋ยวออกจากสนามบินกันค่ะ ก็นี่นะคะ พอออกมาข้างนอกก็จะมีทางโรงแรมนะคะ มารับอยู่ค่ะ มีชื่อเขียนอยู่ ตอนนี้เรากำลังนั่งอยู่ในรถนะคะ ที่จะพาเราไปโรงแรมที่พัทยาที่เราจองไว้ค่ะ อย่างในรถคันนี้จะมีพลาสติกกั้นระหว่างคนขับรถกับพวกเรานะคะ ก็นี่พวกเราได้มาถึงที่โรงแรมแล้วนะคะ โรงแรมเบเวอรี่ค่ะ ที่พัทยานะคะ ที่เราจองมา ก็บรรยากาศภายในห้องนะคะ นี่ ก็เราจองกันมาสำหรับสองคนหนึ่งคืนนะคะ ราคา หกพันเจ็ดร้อย บาทค่ะ ก็เป็นเตียงคู่นะคะ แล้วก็มีหน้าต่างแต่ไม่มีระเบียงนะคะ แต่มีหน้าต่างอยู่ ก็นี่ข้างนอกที่เราเข้ามาตะกี้นี้ ก็ตอนที่พวกเรามาถึงนะคะ เขาก็ตรวจ พี ซี อาร์ ให้เราเลยเนอะ ก็ตรวจทางคอแล้วก็จมูกนะคะ ก็ทางเจ้าหน้าที่ของทางโรงแรมได้แจ้งมาว่าก็คือผลจะออกพรุ่งนี้เช้า สิบโมงนะคะ แล้วก็สามารถเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมตอนเที่ยงได้เลยค่ะ นี่ อย่างตะกี้นี้ทางพนักงานเขาก็บอกว่ามีนี่นะคะ มีกาแฟอะไรอันนี้ฟรีนะคะ อันนี้เป็นตู้เย็นนะคะ แล้วก็มีน้ำเปล่าในตู้เย็น อันนี้คือห้องน้ำค่ะ อุ้ยห้องน้ำสวยอยู่ค่ะ เชิญเนอะ
Ja.
สวยอยู่นะคะ อ๋อ แต่ <laughs> แต่มันในนี่เกือบชนหัวเนี่ย ตรงฝักบัว แต่สวยอยู่ค่ะ สะอาด ขาว
Super.
สวยอยู่ค่ะ แล้วก็นี่ โอเคอยู่นะคะ ห้องน้ำนี่ ก็นี่นะคะ มื้อแรกของเราเป็นข้าวผัดกุ้งค่ะ มาพร้อมไข่ดาว มาพร้อมไข่ดาวนะคะ แล้วก็มีพริกน้ำปลาค่ะ ก็ข้าวผัดร้อนๆเลยนะคะ เมื่อกี้ชิมไปแล้วคำหนึ่ง สงสัยเพิ่งผัดเลยค่ะ ก็เดี๋ยวขอตัวไปกินก่อนนะคะ อ่า ส่วนตะกี้นี้เขาก็มาส่งอาหารมื้อที่สองนะคะ ที่รวมอยู่ในแพ็กเกจของทางโรงแรม อันนี้เป็นเมนูนะคะ เขียนบอกอยู่ แต่คราวนี้คือมีเราได้เมนูไทยมาเมนูหนึ่ง คั่วกลิ้งนะคะ คั่วกลิ้งไก่ ข้าวไข่ดาว พร้อมขนมหวาน แล้วอีกอันนึงจะเป็นอาหารฝรั่งนะคะ เป็นเนื้อตุ๋นนะคะ มาพร้อมสลัด แล้วก็ผลไม้ นี่ ฝรั่ง พริกเกลือ Kannst du aufmachen? อันนี้เป็นสลัดนะคะ ที่หนึ่ง ขนมน่าจะเป็นขนมฟักทองหรือเปล่าคะ ฟักทองน้ำกะทิ อันนี้ก็จะเป็นฝรั่งนะคะ พริกเกลือ โอเค ไปดูกันที่อาหารค่ะก็นี่นะคะ คั่วกลิ้งไก่ ไข่ดาว แล้วก็อีกอันนึง นี่นะคะ พาสต้า แล้วก็เนื้อวัวค่ะ เนื้อตุ๋นซอส โอเคค่ะ เดี๋ยวขอตัวไปกินค่ะ มื้อที่สองของวันนะคะ คั่วกลิ้งไก่อร่อยมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ คือที่น่ายังไม่เคยไปกินคั่วกลิ้งที่ไหนที่มันอร่อยขนาดนี้นะคะ คือต้องยอมรับเลยค่ะ พ่อครัวแม่ครัวคือทำอาหารไทยได้อร่อยมากเลยค่ะโรงแรมนี้ ที่น่ากับฟรังก์ประทับใจอาหารไทยโรงแรมนี้มากๆเลยค่ะ
ก็เช้าวันนี้เจ็ดโมงนะคะ พนักงานของทางโรงแรมเขาก็เอากับข้าวมาวางไว้หน้าห้องค่ะ ก็อาหารเช้านี้จะเป็นผัดกระเพรานะคะ ผัดกระเพราไข่ดาว ดีใจมากเลยค่ะ ที่เป็นอาหารไทย คืออาหารไทยโรงแรมนี้อร่อยมากเลยค่ะ นี่นะคะ แฟนเริ่มกินแล้วค่ะ <laughs> ก็เมื่อวานทางพนักงานเขาก็บอกว่าวันนี้ตอนสิบโมงเช้าผลจะออกนะคะ ที่เราตรวจโควิดกันไปเมื่อวานนี้ แล้วก็ตอนเที่ยงอ่ะ เราก็จะสามารถเช็คเอาท์ออกจากโรงแรมได้เลย ก็อีกไม่กี่ชั่วโมงแล้วค่ะ มาลุ้นกัน เดี๋ยวมาลุ้นกันค่ะว่า ผลตรวจจะออกมาเป็นแบบไหน ก็ทีน่ากับฟรังงั้นขอตัวไปกินข้าวเช้าก่อนนะคะ
ผลตรวจโควิดของพวกเราออกแล้วนะคะเพื่อนๆ เป็นลบค่ะ
ก็นี่นะคะ โรงแรมที่เรามาพักกันค่ะ โรงแรมเบเวอรี่โฮเทลที่พัทยานะคะ ก็นี่ พวกเราเช็คเอาท์กันแล้วค่ะ ก็เดี๋ยวไปเดินดูเดินเล่นกันข้างนอกกันค่ะ ก็นี่ ตอนนี้เราอยู่กันที่พัทยาใต้นะคะ เพิ่งออกจากโรงแรมกันมาค่ะ ร้อนมากเลย โอ้ยวาม
Warum?
<laughs>
Okay.
ก็นี่ ตอนนี้เรามาอยู่ เรานั่งสองแถวนะคะ ว่าจะไปกันที่เซ็นทรัลกันนะคะ นี่เราลงมาจากสองแถวกันแล้วนะคะ เกนเวีย
อย่างข้างหน้าเนี้ยมีร้านอาหารอินเดียเยอะเลยค่ะ
อ่า Indian restaurant อุ้ย
Ja, hier sind viele gefährliche Stufen, da müssen wir mal drauf aufpassen.
กันนี้พวกเรามาถึงกันที่เซ็นทรัลบีชแล้วนะคะ ที่พัทยาค่ะ เดี๋ยวขอ เดี๋ยวจะเข้าไปเดินเล่นกันค่ะ ข้างในนี้